ทำอะไรกันสองคน
เดี๋ยวให้หน่อย
เรียนเฮือนหน่อย ครับคุณผู้ชม อันเนี้ยน้องนกนะครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
นะฮะน้องนกอยู่สวนแต่ว่าก็ไกลจากสายส่งอยู่สายส่งอยู่นู่นครับคุณผู้ชมนู่นไกลมากอยู่ฟากพองนะครับ ก็ได้มาติดโซลาร์เซลล์ระบบจริงๆอ่ะมันเป็นไฮบริด off grid นะครับ3 กิโลวัตต์ ก็เมื่อกี้นี้ก็ทดสอบสูบน้ำจากปั๊มบาดาลละเพลินว่า มันค่ำเนาะ
ใช่ครับใช่ครับมันค่ำไปหน่อย
เรา มันค่ำไปหน่อยเราก็เลยได้ทดลองปั๊ม ตัวนี้นะครับ1แรง ของ submerse ก็สูบมานี่แหละครับนี่เข้าห้องส้วม modern นะครับใครอยากจะเลียนแบบไม่สงวนนะฮะไม่สงวนสิทธิ์ เอ้าเดี๋ยว เมื่อวานมาขึ้นแผงหายไปไหนคนเนี่ย
นะครับ
เขามาขึ้นแผงโซลาร์เซลล์หายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนครับเมาครับผม
เอาเต็มที่ครับแผงอยู่ข้างบน8แผ่นครับคุณผู้ชม
มาบ่ได้ครับ
วันพรุ่งนี้ก็จะสามารถใช้กับ นะครับปั๊มน้ำปั๊มเราก็จะเอามานะครับปั๊มมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะสูบจากนู้นครับลำน้ำพอง นะฮะอันนี้ก็เป็นสวนที่น้องนุกดูแลอยู่นะครับ แต่ว่า คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ ว่ามันนะมันวังเวงเหมือนกันนะครับถ้าใจไม่เด็ดนี่ห้ามมานะฮะ <laughs> ตำรวจยังไม่กล้าเข้ามาเลยแถวนี้ เด็กน้อยหลายครับ เมื่อกี้นี้ทดสอบสูบ นะครับ ก็มากัน ตั้งแต่เช้าแล้วครับเพลินว่ามันก็ เดินทางมาด้วยนะฮะอันนี้รถน้องนุก อันนี้รถทีมงาน ไม่ขึ้นไปถ่ายข้างบนนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันนะ มันสูงเหลือเกิน ปั๊มตัวนี้ครับที่สูบทดสอบสูบเมื่อกี้นี่ แรงหนึ่งนะครับกินกระแสอยู่ประมาณ5 แอมป์ อันนั้นปั๊มอยู่ที่นั่นนะครับ อันนู้น เอาก็ ยืนหยัดนะครับเพื่อประหยัดพลังงานสู้ต่อไป น้องนุกเขาเป็นช่างก่อสร้างนะครับจบ อยู่ที่เทคโนไทยเยอรมันนี่เองขอนแก่นแต่ว่าเนาะ ก็ ไปผจญภัยในโลกกว้างนะครับ ตอนนี้ก็โอเคละโอเคเนาะนุกเนาะ
ครับพี่
เมื่อกี้นี้ได้ทดสอบ
เยี่ยมมากเลยครับ
สุดยอด
ขอบคุณมากครับไม่ได้พี่นี่ผมแย่แน่เลยครับไม่มีแสงใช้มา
<laughs>
นอนสวนมาเนี่ย
ดูแลอีกเป็นปี2 ปีคุณผู้ชมอันนั้นหลอดแถมให้นะครับหลอด LED 10 วัตต์เปิดได้ทั้งคืน อีกสักประมาณ10 นาทีกว่าๆก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับโอ้โหแดดเมืองไทย